สวัสดีครับ ดวงประจำสัปดาห์กับผมคฑา ชินบัญชร วันไหนดวงปังวันไหนต้องระวังต้องมาฟังกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกริ๊งกริ๊งกด Subscribe และกดติดตาม ส่งต่อพลังบวกดีๆ ให้กับคนที่เรารัก และเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับเฮงยืนหนึ่งประจำสัปดาห์ได้แก่คุณที่เกิดวันจันทร์ครับ คุณที่เกิดวันจันทร์สัปดาห์นี้ได้อิทธิพลของไพ่พระรามรำพันสี่ถ้วย พระแม่โพสพเจ้าหญิงเหรียญไพ่รถศึก ยืนหนึ่งประจำสัปดาห์ คือคุณที่เกิดวันจันทร์ มีข่าวดีด้านต่างประเทศ ติดต่อสื่อสารธุรกิจขนส่งโลจิสติกครับ 3-5 พฤศจิกา ธุรกิจเกษตร โดดเด่นเป็นพิเศษ ผู้ใหญ่ส่งเสริม 30 ตุลาถึง 3 พฤศจิกา ช่วงต้นสัปดาห์ถึงกลางสัปดาห์ งานด้านต่างประเทศ มีช่องทางขยับขยาย ความรักมีเกณฑ์พบเจอจากการเดินทางครับ สัปดาห์นี้การเงินมีสภาพคล่อง ลงทุนได้รับผลตอบแทนคุ้มค่าครับ และยังมีโชคจากยานพาหนะและจากคนใกล้ชิดด้วยครับ ผู้หญิงขาวเจ้าเนื้ออายุน้อยกว่า ผู้หญิงผิวสองสีรูปร่างสันทัดอายุมากกว่า ผู้ชายผิวขาวเจ้าเนื้ออายุมากกว่านำโชคที่ดีมาให้ครับ ระมัดระวังสุขภาพทางเดินอาหารกล้ามเนื้อกระดูกข้างขวา วันที่ 4 วันที่ 5 พฤศจิกาต้องดูแลสุขภาพของตัวเราและสมาชิกในครอบครัวเป็นพิเศษครับ 2 6 7 8 เป็นชุดเลขมงคลหมายถึงการเดินทางกับคนรักมีโชคลาภครับ การบริจาคค่าน้ำค่าไฟชำระหนี้สงฆ์เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดอิราชาคตะรสาทั้งหมด 15 จบและสวดวัตกปริต เป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันอังคารสัปดาห์นี้ได้อิทธิพลของไพ่พระนารายณ์แปลงกายเจ้าหญิงดาบ ไพ่พระฤาษีชนกเฮอร์มิต และไพ่สังหารนนทกเดช เฮงยืนหนึ่งด้านงานวิชาการครูอาจารย์การสอบการแข่งขันครับ สัปดาห์นี้ อิทธิพลของไพ่จะส่งผลให้เราใฝ่รู้เป็นพิเศษครับ มีเกณฑ์ค้นคว้าศึกษาหาช่องทางต่อยอดในเรื่องการงานในเรื่องของธุรกิจต่างๆมากมายครับ งานด้านสาธารณสุขสุขภาพเด่นเป็นพิเศษ ความรักจะได้พบเจอจากเพื่อนเก่าคนในสังคมเดิมครับ และจะได้เจอจากการติดต่อประสานงาน 30 ตุลาถึง 2 พฤศจิกาต้องระวังของหายในช่วงต้นสัปดาห์ และยังต้องระวังอุบัติเหตุจากของมีคมด้วยครับ ผู้หญิงผิวสองสีเจ้าเนื้ออายุมากกว่า ผู้ชายผิวขาวรูปร่างสันทัดอายุน้อยกว่านำโชคมาให้คุณที่เกิดวันอังคารครับ สัปดาห์นี้ทิศตะวันตก ทิศใต้ ทิศตะวันตกเฉียงใต้เป็นทิศมงคล 3 6 5 9 เป็นชุดเลขมงคลครับ ทำบุญบริจาคโลงศพ บริจาคผ้าห่อศพ เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดติหังจะโตโรทินังทั้งหมด 8 จบ และสวดทัชคปริต เป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันพุธกลางวันได้อิทธิพลของไพ่ขันธกุมารเจ้าชายดาบ พระลักษมีเจ้าหญิงเหรียญ นางสีดาสิ้นชีพ 8 ถ้วย เฮงยืนหนึ่งด้านธุรกิจความงาม บิวตี้ ธุรกิจเสื้อผ้า เครื่องประดับของสวยงามครับ สัปดาห์นี้พระลักษมีอำนวยพร สวดโอมมหาลักษมีวิษณุปริเยนมัต บูชาด้วยดอกบัวสีชมพู ที่วัดแขกศรีลม อาวอล์กราชประสงค์เกสรวิลเลจชั้น 4 หรือจะที่โบสถ์พราหมณ์เสาชิงช้า 30 ตุลาถึง 2 พฤศจิการะวังสุขภาพทางเดินอาหาร เสียเงินซ่อมรถซ่อมบ้านครับ แต่ 3-5 พฤศจิกามีข่าวดีเรื่องงาน การลงทุนได้ผู้ใหญ่ส่งเสริมครับ ผู้ชายผิวสองสีสันทัดอายุน้อยกว่า ผู้หญิงผิวขาวเจ้าเนื้ออายุมากกว่านำโชคมาให้ ผู้ชายผิวสองสีสันทัดอายุน้อยกว่า ผู้หญิงผิวขาวเจ้าเนื้ออายุมากกว่านำโชคมาให้ครับ ความรักสัปดาห์นี้เสน่ห์แรงเป็นพิเศษ คนโสดได้พบเจอคนถูกใจ คนมีคู่มีเกณฑ์ขยายครอบครัว ทิศตะวันออก ทิศตะวันตก ทิศตะวันตกเฉียงเหนือเป็นทิศมงคล 4 5 6 9 เป็นชุดเลขมงคลครับ ถวายผ้าไตรสบงจีวร สังฆติ ผ้าอาบน้ำฝน เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดปิสัมละโลปุสัตพุทธทั้งหมด 17 จบ และสวดอาตานาติยปริตเป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันพุธกลางคืนสัปดาห์นี้ ได้อิทธิพลของไพ่ลงทันหนุมาน 5 เหรียญ พาลีชิงนางมณโฑ 3 ดาบ ไพ่ของราชสมบัติ 10 ถ้วย เฮงยืนหนึ่งเรื่องความรักครอบครัว 30 ตุลาถึง 2 พฤศจิกา ช่วงต้นสัปดาห์มีเรื่องใช้จ่ายเงินมากครับ ต้องบริหารจัดการการเงินให้ดี ระวังขาดสภาพคล่องครับ 3-5 พฤศจิกา ผู้ใหญ่ส่งเสริมมีข่าวดีจากครอบครัว ธุรกิจครอบครัว รวมไปถึงคนรักให้การช่วยเหลือสนับสนุนครับ สัปดาห์นี้วิศวกรสถาปนิกอินทีเรียออกแบบตกแต่งก้าวหน้านักคิดนักเขียน นักแสดงโดดเด่นเป็นพิเศษครับ 31 ตุลา 3 พฤศจิกา 2 วันนี้ต้องระวังของหาย ระวังบาดแผลจากของมีคมหรืออุบัติเหตุครับ ผู้ชายขาวเจ้าเนื้ออายุน้อยกว่า ผู้หญิงผิวสองสีสันทัดนำโชคมาให้ครับ ทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันออกเฉียงใต้เป็นทิศมงคล 6 7 8 9 เป็นชุดเลขมงคล หมายถึงความสุขความรักนำมาซึ่งพลังและความมั่นคงครับทำบุญการศึกษาให้พระภิกษุสงฆ์สามเณรผู้ด้อยโอกาสเป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดคพุทธปันทูธรรมวคะทั้งหมด 12 จบ และสวดอังคุลิมาละปริตเป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันพฤหัสบดีได้อิทธิพลของไพ่ท้าวมาลีวราช ราชาถ้วย พลักษ์ต้องหอกสี่ดาบ ค่อมกุจียุยงไพ่6ถ้วยเฮงยืนหนึ่งเรื่องงานประจำโดดเด่นเป็นพิเศษครับ ช่วงนี้การงานผลงานเข้าตาผู้ใหญ่ มีเกณฑ์ได้รับการสนับสนุนส่งเสริมครับ และในช่วงต้นสัปดาห์ 30 ตุลาถึง 3 พฤศจิกา ธุรกิจบริการอาหารเครื่องดื่ม งานบันเทิงขนส่ง ยังเด่นเป็นพิเศษอีกด้วยครับ มีเกณฑ์ขยับขยายมีการเริ่มต้นที่ดี ใครที่กำลังคิดหาช่องทางการลงทุนหรือธุรกิจอยู่ มีเกณฑ์สำเร็จครับ การลงทุนได้รับผลตอบแทนคุ้มค่า แต่ต้องระมัดระวังอุบัติเหตุ จากอิทธิพลของไพ่พลักษ์ต้องหอกครับ 31 ตุลาวันที่ 4 และวันที่ 5 พฤศจิกาต้องระมัดระวังครับ ความรักจะได้เจอจากเพื่อนเก่าคนในสังคมเดิม คนรักเก่ามีโอกาสรีเทิร์นด้วยสำหรับคนที่มีคนรักใหม่อยู่ ต้องระมัดระวังนะครับ ต้องตัดสินใจให้ดีและต้องชัดเจนเด็ดขาดครับ อาจจะกลายเป็นรักสามเศร้าได้ ระวังเสียเงินซ่อมรถซ่อมบ้านครับ ทิศใต้ทิศเหนือทิศตะวันตกเฉียงเหนือเป็นทิศมงคล 5 6 9 2 เป็นชุดเลขมงคล การบริจาคโลหิตบริจาคซื้อเครื่องมือแพทย์ เป็นทานบารมีอย่างยิ่งครับ สวดพระสัมสามวิสะเทพะทั้งหมด 19 จบ และสวดโพชฌังคปริตเป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้ได้อิทธิพลของไพ่พระรามออกศึก 6 ดาบ การตัดสินใจที่ถูกต้อง พระแม่กาลีราชินีดาบ หนุมานแผลงฤทธิ์8 เหรียญเฮงยืนหนึ่งประจำสัปดาห์นี้คู่กันกับวันจันทร์ได้แก่ คุณที่เกิดวันศุกร์ครับ การงานมีเรื่องต้องตัดสินใจ แต่ตัดสินใจเลยเดินหน้าลุยคุยได้มีเกณฑ์สำเร็จดีความก้าวหน้ารออยู่ครับ30 ตุลาถึง 2 พฤศจิกามีช่องทางธุรกิจใหม่ๆผลตอบแทนดีมีกำไร 3-5 พฤศจิกามีเกณฑ์ต้องระวังเล็กๆเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพแต่เกณฑ์เดินทางมีเกณฑ์กระทันหันมีเกณฑ์ขยับขยายการเริ่มต้นใหม่ๆครับสัปดาห์นี้งานยุ่งไม่มุ่งเรื่องรัก ต้องแบ่งเวลาให้สมดุลกันด้วยนะครับสำหรับผู้ที่มีคู่แล้ว บริวารดี ได้รับการช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนเอกสารสัญญาตกลงกันได้เรียบร้อยดีที่รอคอยมานานมีเกณฑ์สำเร็จครับคุณที่เกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้ยังมีโชคลาภลอยฟลุกๆ30 ตุลาถึง 1 พฤศจิกาวันที่ 5 พฤศจิกาผู้หญิงผิวสองสีเจ้าเนื้ออายุน้อยกว่าผู้ชายขาวเจ้าเนื้ออายุน้อยกว่านำโชคมาให้ครับระวังสุขภาพกล้ามเนื้อกระดูก ทิศตะวันตกทิศตะวันออกทิศตะวันออกเฉียงเหนือเป็นทิศมงคล 3 9 2 6 เป็นชุดเลขมงคลหมายถึงความรักที่ราบรื่นมีความสุขครับ เลี้ยงอาหารเด็กยากจนใส่บาตรถวายเพลพระ เป็นทานบารมีอย่างยิ่งสวดวาโทโนอะมะมะวาทั้งหมด21จบและสวดอภยปริตเป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันเสาร์ได้อิทธิพลของไพ่ทศกัณฐ์แพ้ความ5ถ้วยพระรามครองเมืองเอ็มเพอเรอร์วิตกนางสีดา9ดาบ เฮงยืนหนึ่งธุรกิจส่งออกงานด้านต่างประเทศธุรกิจเกษตรธุรกิจออนไลน์โดดเด่นเป็นพิเศษรับทรัพย์ครับ แต่ช่วงนี้มีเรื่องกังวลใจในเรื่องไม่เป็นเรื่องครับ30 ตุลาถึง 2 พฤศจิกามีแรงกดดันในงานสุดๆต้องระวังเรื่องเอกสารสัญญาผิดพลาดได้นะครับ 3-5 พฤศจิกาดวงชะตาฟ้าเปิดผู้ใหญ่ส่งเสริมคนโสดพบเจอความรักจากการเดินทางครับสำหรับคนที่มีคู่สัปดาห์นี้มีเรื่องให้คิดมากกังวลใจค่อยๆปรับปรุงความสัมพันธ์กันนะครับระมัดระวังสุขภาพเส้นเลือดความดัน วันที่ 3 วันที่ 4 พฤศจิกาต้องระมัดระวังสุขภาพและเอกสารสัญญามากเป็นพิเศษ ทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันออกเฉียงใต้เป็นทิศมงคล 7 8 9 1 เป็นเลขมังกรหมายถึงการมีชื่อเสียงยืนหนึ่งครับทำบุญช่วยเหลือเด็กกำพร้าเป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดโสมานกะริถาโททั้งหมด10จบและสวดชัยปริตเป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันอาทิตย์สัปดาห์นี้ได้อิทธิพลของไพ่เดอะสตาร์เสนาวานอนนนทกสิ้นฤทธิ์10ดาบพลักษ์ถือศร4เหรียญเฮงยืนหนึ่งเรื่องโชคลาภครับดารานักร้องศิลปินนักแสดงวงการบันเทิงรวมไปถึงงานช่างงานฝีมือต่างๆโดดเด่นเป็นพิเศษ30 ตุลาถึง2 พฤศจิกาผลงานโดดเด่นประสบความสำเร็จงานประจำผู้ใหญ่ส่งเสริมมีโอกาสแสดงผลงาน 3-5 พฤศจิกามีแรงกดดันในงานเอกสารสัญญาระวังผิดพลาดต้องตรวจสอบให้รอบคอบก่อนนะครับคนโสดพบรักจากการทำงานติดต่อประสานงานที่มีคู่มีการพูดคุยเรื่องของอนาคตขยายครอบครัวซื้อบ้านมีบุตรระมัดระวังสุขภาพกระเพาะปัสสาวะไตกระเพาะอาหารเป็นพิเศษ ทิศตะวันตกทิศตะวันออกทิศตะวันออกเฉียงเหนือเป็นทิศมงคล4198เป็นชุดเลขมงคล บริจาคหนังสือธรรมะพิมพ์หนังสือธรรมะเป็นธรรมทาน เป็นทานบารมีอย่างยิ่งสวดอวิสุนุสานุติ ทั้งหมด6จบสวดบารมี30ทัศเป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต ทุกเช้าวันจันทร์เราพบกันกับดวงประจำสัปดาห์วันไหนดวงปังวันไหนต้องระวังต้องมาฟังกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกริ๊งกริ๊งและกดติดตามส่งต่อพลังบวกดีๆให้กับคนที่เรารักและเป็นกำลังใจให้กันและกันครับเชื่อมั่นในไพ่ในผมและในตัวเองกับผมคฑา ชินบัญชรสวัสดีครับ